จบ รู้แล้ว เออ เธอเลย เธอเลย เออเจอเจอ แต่ถ้า จีลง
เข้ามาเลย ไงบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย ตาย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  โหดก็จริงครับแต่ถ้าเรามีฝีมือพอตัวครับเราจะทำอะไรก็ได้อะ ครับ เฮ้ยอะความเร็วขึ้น หรือเปล่าวะ เฮ้ยอะ นี่กูเป็นไรเนี่ย นี่คนสุดท้าย เชดเค เคเค มีตุ่นก็ดีนะเว้ย คือคือว่ามีตุ่นทีเนี่ยเราสามารถฆ่าได้หลายคนนะครับ เชื่อไหมนะครับ ไม่เชื่อใครจะไปเชื่อคนอย่างมึง ในเกมนี้ silver ดีกว่า iron วะ คืออะไรวะ silver ให้รู้อ่ะ เจอกากหรือเจอเก่งวะ ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้วเจอบุลด็อกก็บ้าแล้ว เจออีกทีกูฆ่าแม่งเลยสัตว์ ขอเป็นฝ่ายแดงกันแม่งอุ้ยคำขอเป็นจริง
ปักษาสว่างเฮงละอองแสงเอ็นฟูเลส ออกมาจ้า
โอ้ยโหยโหย
ข้าทำลาย skill โอวง
อิลูมิเนต พรแห่งแสง
แต่คิว
ดาบกางเขนศักดิ์สิทธิ์ กางเขนพิพากษาแหวนค้อน
ไลฟ์สไตล์
จัดการที
ดิเวนิตี้สเฟียดิเวนิตี้ครอส
ดาบเขี้ยวหมาป่าเขี้ยวโลหิต
โอม วิเพล พรแห่งแสง ท่านอย่ายอมแพ้นะ
เดี๋ยวนะ
โอมเวทรักษา
พักสักครู่นะ
อิลูมิเนต
งง งงเบย งงเบย
โอม ฮิล
อุ้ย
โอ้ย
รักษา
อย่าโชบ
เพนซิล
อย่าโชบ ดีมากดีโอ้โห